สวัสดีครับ สมาชิกในกลุ่ม ห้วยบงหกศูนย์นะครับต้นนี้สูงครับ สูงยาวเขาดีแต่เป็นใบด่างตั้งแต่เล็กเลยนะครับ ไม่ได้พูดเล่น เรื่องใบด่างของผมนี่เป็นตลอด เป็นตั้งแต่เล็กเลย เป็นแต่ตอนนี้ต้นสูง ดูยุงวะครับ เกือบเท่ายุงแล้ว มาดูหัวดีกว่าครับห้าเดือนกว่าแล้วใบด่าง โกยไปแล้วนะครับ หัวนี่ก็ ขวดโค้กนะครับ เท่าขวดโค้กเป๊ะเลย แต่ยาวนะครับห้วยบงหกศูนย์ ยาวกับคล้ายๆยาวเหมือนแปดเก้าเลย แต่หัวมันจะแดงว่าน้ำหนักแปลงก็คงดีกว่านะครับ ลำก็ใหญ่ กิ่งยังไม่แตกนะครับกำลังจะแตกแล้วเนี่ย ห้วยบง ปีแล้วก็ได้อยู่กกละสิบโล แต่ปีนี้เป็นใบด่างครับมาดูแต่หัว หัวยังไม่แตกต่างเลยนะครับที่ว่าเขาว่าเป็นใบด่างไม่มีหัวนี่ ก็ไม่รู้คือกัน อันนี้ก็หัวใหญ่หัวหัวใหญ่มากเลยแหละห้าเดือนเนี่ยขนาดนี้ สามนิ้ว หัวนี่ก็โค้งมา โค้งสองหัวพอ แต่ยาวยาวอยู่แล้วหัวยาวแน่นอน ไม่ตามไว้เดี๋ยวมาใส่ปุ๋ยครับยังไม่ได้เล็งหัวยังไม่ได้เล็งแปลงเลย ครับแค่นี้แหละครับ